สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุภสุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้กะอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเฮากะอยู่ที่บ้านห้วยกูนเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะ เฮาสิมาอัปเดตเกี่ยวกับการอ่าซ่อมแซมหลังคาให้กับอ่าทางพ่อคำหล้าเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้มันไปฮอดไสแล้วจากที่สังเกตเนาะพี่น้องก็คือน่าจะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่ามันอ่าสิสำเร็จแท้บ่หรือว่ามันสิสวยสิงามส่ำใดแล้วก็ตอนท้ายเนาะเจ้าศรัทธาในการสร้างเฮือนหลังนี้สิแม่นไผแล้วก็ในมูลค่าเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะก็เกี่ยมไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือเป็นเฮือนของพ่อคำหล้าที่เพิ่นซ่อมแซมน่าจะสำเร็จแล้วแหละเนาะ อ่าสบายดีพ่อ
สบาย
เอ่อนบสบายดีเด้อ
สบายดี
เออ <laughs> เป็นอะไรเฮือนของเฮาแล้วแล้วดิ
แล้วแหละ
อ่าแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวให้พ่อพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเฮือนกันจ้ะน่ะ
เออเบิ่งก็เบิ่งมา
อ่าอ่าให้พ่อพาไปเลย นะอ่าอันนี้ก็คือ แม่แม่แม่ยังเฮาละบ่จื้อแล้วสบายดีได้ไหม
สวัสดี
<laughs> เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกะเพิ่นก็ค่อนข้างจะเขินๆอายๆเนาะพี่น้อง อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะหลังคาของเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็คือ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นสังกะสีหมดแล้วพี่น้องนี่
อืม
นะ นี่ ฝนตกนี่บ่มีหัวแล้วเนาะพ่อเนาะวันนี้น่ะ เอ
<laughs> โยกไอ้ผมมีเลย
อ เออเนาะนี่ทางในก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนใส่สังกะสีเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ จากตอนทำอิฐที่มีแต่ผายางมาโยงมายางเนาะ มีสาดมีผายางบางตอนนี้ก็คือเป็นสังกะสีเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเนาะ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งทางนอกนะพ่อ อ่าเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมเบิ่งทางในแล้วก็เบิ่งทางนอกเนาะบัดนี้ นะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนชาวบ้านอยู่เขตใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ป่านเฮือนประชาชนก็สิประมาณนี้ นะนี่ ตอนนี้ก็คือเป็น อีกมุมหนึ่งของเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ ก็ ถือว่าอู้หลังคานี่ซื่อๆพอ
จังหวะ
<laughs> โอ้ในสร้างนี่มันเป็นธรรมดาเนาะ อ่านะท่านผู้ชม ก็งามๆนะหลังคาเพิ่น มีแต่บ่นี่อ่าเพิ่นยังบ่ทันได้ทบ
เออ
อ่าถ้าว่าทบตัวนี้ลงนี่โอ้โถสุดยอดเลยพ่อ
เอามาชมมันมืดนี่
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดนี่แล้วเมื่อวานนี่พอดีค่ำว่าซั่น มือนึงเต็มๆเนาะพ่อเนาะอันซ่อมเฮือนหลังเนี่ย
โดนจนค่ำมา
<laughs> นะ ก็นี่แหละท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ เรียบร้อยหมดแล้วเนาะใน หลังคาของเพิ่นก็ ฝนตกบัดนี้ก็บ่มีหัวแล้วพี่น้องเนาะ จากตอนทำอิฐพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีแต่สาดมีแต่อ่า เป่ามีแต่นั่นจนคือกองขี้เหยื่อนะท่านผู้ชมไปกองอยู่ทั้งหลังคา แต่ว่าตอนนี้ก็คืออ๋อ ได้หลังคาไม้หลังคางามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นเซตหลังคาเก่าของเพิ่นพี่น้อง นะ สำหรับเฮือนของพ่อคำหล้าก็คืออยู่กลางบ้านเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็คือเป็นเฮือนของพ่อคำหล้าแล้วก็ มาทางนี้ก็สิเป็นเป็นเป็นบ้านเป็นเฮือนของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะนี่ นะ แล้วก็อยู่นี่นะท่านผู้ชม นี่ เวลา ผู้แซ่ผู้สาวเห็นกล้องนี่พี่น้องลี่พร้อมบาดเนาะ <laughs> บ่าวดำนี่ก็มักซูมซะเหลือเกินเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือเฮือนของพ่อคำหล้าเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮากลับมาอยู่กับอ่าทางพ่อคำหล้ากับแม่มันยังแล้วก็ลืมชื่อแล้ว
แรง
ฮะ
แรง
แรงอ่าแม่แรงเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีตลอดเนาะพี่น้องยามใดก็ยิ้มกับหัวอยู่ตลอดเนาะ
อ่า
อ่า นะแล้วก็บัดนี้เนาะสำหรับอ่า มูลค่าในการซ่อมแซมหลังคาให้กับทางอ่าพ่อคำหล้านี่เนาะก็คือมีอยู่หลายๆอันเนาะที่ว่าข้าพเจ้าได้จดไว้พี่น้อง อ่า อยู่ไสแล้วซอกมันก็ ไอพร อ่านี่เนาะพ่อคำหล้าพี่น้องนะก็ได้จดไว้อยู่นี่ เนาะ สำหรับผู้ใจบุญที่รับเป็นเจ้าภาพในการซ่อมแซมหลังคาให้กับทางพ่อคำหล้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือถ้าเป็นทางเอื้อยสมหมายมาตินัทเนาะเพิ่นเป็นพี่น้องคนไทยที่ว่าไปสร้างครอบครัวอยู่ทาง ยู เอส เอ พุ่นเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาอยู่จำนวนสี่ร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะพี่น้องในจำนวนสี่ร้อยห้าสิบดอลลาร์นี่เฮาเอาไปแลกเป็นเงินกีบเนาะตามเรทของธนาคารณมือที่แลกก็คือได้อยู่ สี่ล้านสองแสนสามสิบสี่พันห้าร้อยกีบเนาะ แล้วก็ ในช่วงก่อนหน้านั้นเฮาก็ได้หักเอา เจ็ดแสนเนาะไปซอยเหลือครอบครัวของทางไอพรในการซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อเครื่องซื้อของซื้อเกิบไปมอบให้เพิ่นแล้วก็ยังเหลืออยู่สามล้าน สี่แสนแปดสิบสี่พันห้าร้อยเนาะแล้วก็บัดนี้เฮานำมาซื้อไม้เหลี่ยมให้กับทางครอบครัวของพ่อคำหล้านี่ก็คือเสาหาเหลี่ยมเนาะ
เจ้า
อ่ามีไม้หันเสาหาเหลี่ยม อ่าแล้วก็มีเหล็กตะปูหันซีโลเนาะแล้วก็มีอ่าสังกะสีสามสิบสองแผ่น
สามสิบสอง
อ่าสิบฟุตเนาะทั้งหมดมูลค่าในการซ่อมแซมเฮือนให้กับอ่าทางพ่อคำหล้าก็คืออ่า สองล้านเจ็ดแสนกับอีกเจ็ดสิบสามพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็เงินของเอื้อยสมหมายที่ว่ายังเหลืออยู่ตอนนี้เนาะก็คือนี่
อืม
เจ็ดแสนกับอีก สิบเอ็ดพันห้าร้อยกีบเนาะพี่น้องเนาะกะเงินส่วนนี้ก็ข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าทางเอื้อยสมหมายผู้ที่เป็นเจ้าของเงินนี่เพิ่นสิให้เฮ็ดแนวใดกับเงินส่วนนี้ เพิ่นสิให้อ่าซื้อเป็นข้าวของมามอบให้กับทางครอบครัวของพ่อคำหล้าอันนั้นก็ข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันได้ร่วมกับเพิ่นเทื่อเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางเอื้อยสมหมายหลายๆที่ว่ารับเป็นเจ้าภาพในการซ่อมแซมหลังคาให้กับทางพ่อคำหล้าจนตอนนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เราบัดนี้ทางพ่อคำหล้ามีหยังอยากเว้ากับทางผู้ใจบุญเพิ่นก็เว้าผ่านกล้องนี่แหละเป็นขอบอกขอบใจเพิ่นแล้วก็อวยชัยให้พรเพิ่นจังก็ได้
อืมก็ก็คืออันอีพ่อว่าเนาะนั่นนี่ลูกก็มาเฮ็ดส่งอันนี้อีพ่อก็ดีอกดีใจ
เออ อืม ตัวนี้มันบ่แม่นของลูกเด้อเป็นของเขาเจ้าเพิ่นอ่าลูกลูกเป็นเพียงผู้อ่า
แต่ก็ เออก็ก็ก็แม่นก็แม่นแหละ เออ นี่ลูกก็อีพ่อก็
สงสารนะซั่นนะเออ
เออช่องทางก็ สิดูอีพ่อได้พ่อก็เฮ็ดบ่มีบ่อยู่บ่กินเด้
เออ
นี่ลูกก็มาสุกมาช่วย
อ่า
ไอ้พ่อก็เห็นดีเห็นพอมันแหละ
อืม
ดีอกดีใจ อ่า
มาแหละ <laughs> อ่ะขอบขอบใจเพิ่นแล้วก็อวยพรเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงอ่ะร่ำร่ำรวยรวยถึกเลขถึกหวยก็ว่าไปเพิ่น
เออ มาสร้างอยู่บ้านโอ้
เนาะพ่อเป็นคนเว้าเก่งเด้
<laughs>
<laughs> แล้วเพิ่นก็ค่อนข้างสิเขินๆอายๆหน่อยนึงความจริงพ่อคำหล้านี่เป็นคนเว้าเก่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าเป็นอ่าผูกเข่าผูกแขนอ่าชาวบ้านผูกเข่าผูกแขนลูกหลานนี่โอ้สุดยอดเลยเนาะ <laughs> นะหลักๆก็คือดีใจเนาะเออดีใจเพิ่นว่าดีใจท่านผู้ชมที่ว่าอ่ามีผู้ใจบุญมาเฮ็ดหอแปลงเฮือนให้เพิ่นจนตอนนี้ก็คือหลังคานี่เรียบร้อยแล้วเนาะฝนตกมาซ้ำใดก็บ่ย้านแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออตกไปดีแหละ
<laughs> นะก็สิประมาณนั้นนะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะอีกตึมเทื่อนึงก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางเอ่ยสมหมายมาตินัดหลายๆเนาะที่ว่ารับเป็นเจ้าภาพในการซ่อมแซมหลังคาให้กับทางพ่อคำหล้าแล้วก็ในหลายๆเคสที่ว่าเฮาได้ไปซอยในช่วงระยะก่อนหน้านี้เนาะเอ่ยสมหมายเพิ่นก็เป็นผู้ใจบุญอีกท่านหนึ่งที่มีส่วนร่วมเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะพี่น้องเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆก็สำหรับคลิปนี้ก็พวกเฮาทั้ง สามสี่ คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปอยู่ไสก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอ่าเราสบายดีวะเนาะ
สบายดี
อ่าสบายดี